สวัสดี มื้อนี้มาเฮ็ดนา ข้าวก็เขียวละ อันนี้เขียวละ ปิดประตูรถก่อน สิไปเบิ่งเครื่อง เครื่องก็ติดพืดๆอยู่พุ่น นี่ ข้าว ไปเบิ่งทุ่งนา อันนี้เขาเพิ่งหว่าน เขาก็เพิ่งหว่าน อันนี้หว่านตั้งแต่ฝนตกพุ่น ขึ้นมาใหญ่ปานนี้ละ เขียวละ สองใบละ ใบที่สามที่โผล่อีกบ่กี่มื้อละ ธรรมดาก็ต้องใส่ปุ๋ยละ ขึ้นห่างๆก็เลยเสียดายมัน จงไว้ เขาบอกให้จงก็เลยจงไว้ อันนี้ หม่องนี้นาลึก น้ำมันขังมันไหลมานี่ ก็เลย โอ้ นกกระยาง เอ้ย เป็นเครื่องนกกระยาง นกกระยาง กินแต่ หากินอย่างนั้นก็บ่จักนี่ ลงเข้าปลาเข้าเขา โอ้ย รู้สึกว่าลงปลาเข้าเขาหลาย นก น้ำ นาก็น้ำยังบ่แห้งเลย อันนี้มันเฮ็ด ปีหน้าต้องเฮ็ดใหม่แล้ว ปีหน้านี่ น้ำมันแอ่งอยู่นี่ก็เลยแอ่งหลายอยู่ แอ่งหลาย น้ำพุ่นน้ำพี่ไหลมา เออ ก็ไหลลงมานี่ รู้สึกว่าน้ำไหลมา นี่ไหล น้ำไหล ขี้ดินมันตัน เออคุยกันหน่อยเด้อ โอ้ขี้ดินออกหน่อย โอ้ น้ำตัน ไหล นกก็หลายคัก วานนะฝนมาตกสักสองมือสามมือนี่ก็รู้สึกว่าจะแทงนอละ เขา เขาก็จะแทงนอ นี่น้ำแทงนอ นกกระยางก็ยากคัก โอ้ นกก็หลาย นี่หว่านไปละเขา หว่านไปแล้วก็จมดิน ขี้ตมมันยังลมอยู่ ชีวิตชาวนา หลังสู่ฟ้านาสู่ ดิน ชีวิตชาวนาหลังสู่ฟ้านาสู่ฝน ทนลำบากตากต่ำ โอ้นกกระยางก็ลงคัก มันไล่กัน โอ้อันนี้ปู มีปูนา โอ้หอยเชอรี่ก็มีเยอะเว้ยไม่ได้เก็บหอยเชอรี่ ตายคง ว้าปูนา ปูนาขาเก เดินเซไปเซมา ปูนาขาเกเซไปเซมา ปูนาขาเกเซไปเซมา อันนี้ เปิดไว้ เอาน้ำพุ่นย้อนนะพี่หรือเอาน้ำพี่ย้อนก็ยังบ่รู้ มันว่าไปแล้วน้ำ นี่ก็หวานละ สานี่หวานหมดละเขา หวาน รู้สึกว่าเขา น้ำแห้งจักสามสี่มื้อนี่ก็คงสิ ขึ้นแทงนอละ อันนี้ก็เริ่มเขียว นะ เขียวสวย รู้สึกว่า น้ำแห้งลงไปหลายเติบอยู่ แห้ง วิถีชีวิตชาวนา มากระแทกดูสิ ข้าว อันนี้โอ้ ไถไถดันขึ้นมาตรงนี้แล้วก็วันนี้ อันนี้ต้องเอาเครื่องมาตั้งนี่แหละลุง มาตั้งมันที่แห้งได้จ้างได้ เครื่องตั้ง ว้าว น้ำแห้งลงไปอีกหน่อย ลุงน้อยเขาต้องเอา แหกล่องน้ำ แหกล่องน้ำไว้ ตรงนี้มันเลิกกับเขาแย่ ต้องกดต้องพี่มาพี่กด กดเลยมาพี่ หอยต้องมาโกยแล้ว มาโกรยมาโกรยลอง แห้ง สองสามวัน อันนี้มันหลุมอะไร เขาสูบน้ำไปใส่หรือว่ายังไง ฮะ ว้าว ไม่ค่อยขึ้นเลยฝนตก ข้าวขจงขยิง เอาละ มันห้านาที ปลูกมันอาศัยลมได้ ห้านาทีสิบนาที รู้สึกว่าหัวใหญ่ แตกแตกหัวมือมา ว้าว อันนี้มันโคนหัว รู้สึกว่าหัวใหญ่ มัน หัวใหญ่จริงๆ ปิดคลิปก่อน